สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กันที่ช่องนะคะทีเด็ดสวนบานนอกประจำวันเสาร์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ทีเด็ดสวนบอลนอกนะคะ ที่วันนี้คัดมาฝากให้ก็จะมาวิเคราะห์ทีเด็ดสวนกระแสเทคนิคสวนบอลนอกบอลเต็งวันนี้ทีเด็ดบอลเต็งคัดเน้นๆให้วันละสองคู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์ทีเด็ดสวนบอลนอกที่อิงดาวหยิบยกมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี อิงดาวนะคะก็ขอฝากสมาชิก เอฟ ซี นะคะนี่เลยค่ะเข้าไปนะคะ กดไลค์ค่ะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่ช่องทีเด็ดสวนบอลนอกช่องนี้ให้กับอิงดาวกันหน่อยละกันค่ะสำหรับสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดนะ ที่เข้าไปกดติดตามให้กับอิงดาวไว้แล้ว อิงดาวต้องขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้กันเลยทีเดียวนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกของเราก็เจ้ากันไปอีกแล้วนะคะ แต่ยังไงวันนี้บอลค่อนข้างเยอะวันนี้วันเสาร์นะบอลเยอะมากจริงๆ ยังไงอิงดาวจัดทีเด็ดสวนบอลนอกมาให้นะคะประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างแน่นอนค่ะ คู่แรกนะคะก็เป็นคู่ระหว่างโคเวนทรีพบกับทางด้านควีนปาร์คคู่นี้เตะกันในเวลา หกโมงครึ่งของบ้านเรา คู่ที่สองเป็นคู่ระหว่างซันเดอร์แลนด์พบกับทางด้านเชฟฟิลด์นะคะเวนเดย์คู่นี้เตะกันในเวลา หกโมงครึ่งของบ้านเราทั้งสองคู่ที่วันนี้คัดมาฝากให้เป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษทั้งสองคู่กันเลยทีเดียว <coughs> เดี๋ยวเรานะไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมแรกนะคะที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมแรกที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะ อย่างโคเวนทรีค่ะอยู่ในอันดับที่ เก้า ของตารางจะเปิดสนามรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างควีนปาร์คเรนเจอร์ <coughs> ที่อยู่ในอันดับที่ สิบเจ็ด ของตารางเกมนี้เตะกันที่สนามเดอะโคเวนทรีนะคะ Building Society Arena ค่ะ ต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมา ห้า นัดล่าสุดก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านชนะไป สาม แล้วก็แพ้ไป สอง นัดล่าสุดเจอกันมาวันที่ สามสิบ เดือนที่ เก้า ปี สองพันยี่สิบสาม นะ ก็เป็นทางด้านโคเวนทรีนะคะ ที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่ สาม ประตูต่อหนึ่งกันเลยทีเดียว แล้วก็ผลงานค่ะของทางด้านเจ้าบ้านนะคะ ที่เล่นในบ้าน ห้า นัดหลังสุดก็ถือว่ายังทำผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควร เพราะเกมในบ้านเขาชนะแค่ สอง นัด แล้วก็แพ้ไป สาม นัด แต่ สอง นัดล่าสุดดันพ่ายท่าแพ้ทั้ง สอง นัดติดต่อกันเลยทีเดียวของทางด้านเจ้าบ้านอย่างโคเวนทรีส่วนนะทางด้านทีมเยือนนะคะ อย่างควีนปาร์คเรนเจอร์ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังก็ต้องบอกว่าฟอร์มก็ถือว่ายังค่อนข้างจะอย่างเอาแน่เอานอนค่อนข้างจะยากอยู่เพราะว่า ห้า นัดหลังสุดกับเกมนอกบ้านเขาชนะไป สอง เสมอ สอง แต่ก็แพ้ไป หนึ่ง แต่นัดล่าสุดดิก็ดันพ่ายท่าแพ้ให้กับทางด้านฮันซิตี้มาด้วยนะคะที่ สาม ประตูต่อศูนย์แล้วก็เกมนี้นะคะทางด้านทีมเยือนอย่างควีนปาร์คเรนเจอร์พวกเขาก็มาในระบบ สี่ สี่ สอง ส่วนทางด้านนะคะ เจ้าบ้านนะคะเอ่ออย่างโคเวนทรีก็มาในระบบ สี่ สี่ สอง เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้านะคะและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้เขาก็เปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านนะคะอย่างโคเวนทรีค่ะเปิดเรทราคามาต่อนะที่เรทราคาครึ่งลูกนะคะลบห้าค่ะน้ำได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งลบสิบนะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านเจ้าบ้านอย่างโคเวนทรีเปิดเรทราคามาต่อที่เรทราคา สองจุดสองห้า กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดศูนย์ศูนย์ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างที่จะไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดสองห้า แบบนี้โอกาสที่ทางด้านเจ้าบ้านอย่างโคเวนทรีจะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ายังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่เนาะส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างควีนปาร์คเรนเจอร์ค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เขาเปิดมาเขาเปิดไปที่เรทราคา สองจุดเก้าสาม กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตลาดของทางด้านทีมเยือนอย่างควีนปาร์คเรนเจอร์แล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสามสี่ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างนะที่จะไหลลงมาที่เรทราคา สองจุดเก้าสาม แบบนี้โอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างควีนปาร์คเรนเจอร์จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเรทราคาเสมอนะตอนนี้ที่เปิดมาเขาก็เปิดไปที่เรทราคา สามจุดหนึ่งเจ็ด กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาเสมอนะตอนนี้นะเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สามจุดสามสอง นะคะ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำนะคะค่อนข้างจะไหลลงมาที่เรทราคา สามจุดหนึ่งเจ็ด แบบนี้โอกาสที่ทั้งคู่จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะค่ะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยนะคะสำหรับคู่แรกค่ะ ที่วันนี้นะอิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี อิงดาวมองว่าถ้าจะต้องเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมเยือนอย่างควีนปาร์คเรนเจอร์แล้วกันค่ะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปวิเคราะห์กันต่อที่คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะคะ คู่ที่สองนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ก็เป็นคู่ระหว่างซันเดอร์แลนด์พบกับทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อมูลสถิติของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลสถิติค่ะของทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันมาก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์อยู่ในอันดับที่สิบห้าของตารางจะเปิดสนามรับการมาเยือนของทางด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ที่อยู่ในอันดับที่ยี่สิบของตารางค่ะเกมนี้เตะกันที่สนามสเตเดียมออฟไลท์นะคะเอ่อต้องบอกว่าสถิติในการเจอกันของทั้งคู่เคยเจอกันมาห้านัดหลังสุดนะก็เป็นทางด้านเจ้าบ้านนะคะชนะไปสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดล่าสุดเจอกันมาวันที่สามสิบเดือนที่เก้าปีสองพันยี่สิบสาม ก็เป็นทางด้านนะคะซันเดอร์แลนด์ค่ะที่เป็นฝ่ายกดเอาชนะไปที่สามประตูต่อศูนย์กันเลยทีเดียวแล้วก็ผลงานนะของทางด้านเจ้าบ้านที่เล่นในบ้านห้านัดหลังสุดทำผลงานได้ไม่ดีค่ะเพราะว่ายังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยนะเป็นการเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปสามนัดล่าสุดพ่ายท่าแพ้กับทางด้านมิลวอลมาด้วยที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านทีมเยือนนะคะอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ค่ะ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังต้องบอกว่าเกมนอกบ้านทำผลงานค่อนข้างจะดูดี เพราะว่าเป็นการชนะไปสามแล้วก็แพ้แค่สองนัดเท่านั้นเองสองนัดล่าสุดก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้แล้วก็เกมนี้ทางด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์พวกเขามาในระบบ สี่ สี่ สอง ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์ก็มาในระบบ สี่ สี่ สอง เช่นเดียวกันเดี๋ยวเราไปดูกันที่เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้กันเลยดีกว่านะคะ เรทราคาล่วงหน้าและเรทราคาปัจจุบันที่เขาเปิดมาให้ของทั้งสองทีมนี้นะเขาก็เปิดมาให้นะคะทางด้านนะคะ ทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ค่ะเปิดเรทราคานะคะมาต่อที่เรทราคาปปหรือว่าเรทราคาเสมอควบครึ่งนะคะน้ำค่อนข้างแห้งมากจ่ายแค่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เท่านั้นเองนะส่วนนะคะน้ำนะได้ไหลลงมาที่เรทราคาปัจจุบันที่เรทราคาเสมอลบสิบค่ะก็ต้องบอกว่าถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางนะคะหนึ่งคูณสองที่ณตอนนี้เขาเปิดมาให้ทางด้านทีมเยือนเชฟฟิลด์เวนเดย์เปิดเรทราคามาที่เรทราคา สองจุดห้าสาม กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านทีมเยือนแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดเจ็ดสาม แต่ณตอนนี้นะคะน้ำค่อนข้างไหลลงมาที่เรทราคา สองจุดห้าสาม ในโอกาสที่ทางด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์จะสามารถทำกำไรในเกมนี้มองว่ามีความเป็นไปได้ส่วนทางด้านเจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์ค่ะเรทราคาน้ำณตอนนี้ที่เปิดมาเขาเปิดมาที่เรทราคา สองจุดห้าแปด กันเลยทีเดียวถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางของทางด้านเจ้าบ้านแล้วเรทราคาน้ำก็จะต้องอยู่ที่เรทราคา สองจุดสี่ศูนย์ แต่ณตอนนี้ค่ะน้ำค่อนข้างไหลขึ้นไปที่เรทราคา สองจุดห้าแปด แบบนี้โอกาสนะคะที่ทางด้านเจ้าบ้านนะคะจะสามารถเก็บชัยชนะได้ในเกมนี้มองว่าก็ยังค่อนข้างที่จะยังเอาแน่เอานอนค่อนข้างที่จะยากอยู่ถ้าดูจากเรทราคาน้ำส่วนทางด้านนะคะเรทราคาเสมอณตอนนี้ที่เปิดมาเปิดมาที่เรทราคา สามจุดหนึ่งสาม กันเลยทีเดียว ถ้าเราจะใช้เทคนิคของทางด้านทีเด็ดสวนบอลนอกในการเทียบเรทราคาตารางหรือว่าเรทราคาเสมอณตอนนี้นะคะค่อนข้างที่จะเปิดนะเอ่อเปิดเรทราคามาจ่ายน้ำเท่ากันพอดีเป๊ะเลยที่เรทราคา หนึ่งจุดสามสาม แบบนี้โอกาสนะคะที่ทั้งสองทีมนี้จะจบลงที่ผลสกอร์เสมอในเกมนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีนึงแล้วกันว่าเรทราคาน้ำมันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้ม เลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะสำหรับนะคู่ที่สองนะอิงดาวมองว่าถ้าจะต้องให้อิงดาวเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ขอเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านเชฟฟิลด์เวนเดย์แล้วกันค่ะเพราะว่าสถิติโดยภาพรวมในช่วงหลังถือว่าเป็นทางด้านทีมเยือนนะที่ทำผลงานค่อนข้างที่จะเข้าตากรรมการมากกว่าทางด้านเจ้าบ้านอย่างซันเดอร์แลนด์อยู่พอสมควรยังไงนะคะคู่นี้ให้เลือกเชียร์ไปที่เรทราคาเสมอได้เลยของทางด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะคะว่าสองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกนะอิงดาวเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านทีมไหนกันบ้างนะคะ สองคู่ค่ะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกประจำวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ คู่แรกค่ะอิงดาวนะก็ขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างควีนปาร์คเรนเจอร์เลือกจิ้มไปที่เรทราคาครึ่งลูกกันได้เลย แล้วก็คู่ที่สองอิงดาวก็ขอเลือกจิ้มหรือว่าเลือกเชียร์ไปที่ด้านทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ค่ะเลือกจิ้มไปที่เรทราคาเสมอแล้วยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้อิงดาวจะมาสรุปผลประกอบการให้ทางหน้าช่องทีเด็ดสวนบอลนอกให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ได้รับชมกันอย่างแน่นอนนะคะว่าผลประกอบการนะคะที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้สำหรับสมาชิก เอฟ ซี ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างวันนี้อิงดาวก็ต้องขอฝากสมาชิก เอฟ ซี ไว้อีกนิดนึงแล้วกันนะคะนี้เลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กับอิงดาวกันด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดทีเด็ดในคลิปครั้งต่อไปผิดพลาดประการใดอิงดาวก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ทัศนะบอลที่วันนี้อิงดาวคัดมาฝากให้ไปเพียงหนึ่งแนวทางหนึ่งการตัดสินใจของอิงดาวเท่านั้นนะคะอิงดาวอ้างอิงจากเรทราคาน้ำซะเป็นส่วนใหญ่ถ้ามีความเห็นต่างก็สามารถชอบจัดขัดส่วนกับอิงดาวได้เลยเลือกจิ้มได้ตามใจชอบแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วยังไงก่อนมันเตะให้เข้ามาดูเรทราคาน้ำกันอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะว่าเรทราคาน้ำ มันจะไหลไปไปยังไงแล้วก็ค่อยๆเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันไปได้เลยค่ะก็อย่างที่บอกไว้นะคะว่าถ้าสมาชิก เอฟ ซี ท่านใดอยากได้นอกเหนือจากตัวฟรีทางหน้าช่อง YouTube ก็สามารถทักไลน์ส่วนตัวมาหาอิงดาวได้เพราะว่าอิงดาวนะคะมีกลุ่ม วี ไอ พี ด้วยถ้าสนใจก็สามารถนะคะพิมพ์คำว่า at ing หกแปด หรือจะคลิกลิงก์ที่ปักหมุดไว้ให้ทางข้างล่างใต้คอมเมนต์กันก็ได้เลยค่ะวันนี้อิงดาวก็ต้องขอตัวลาไปแล้วก็ขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ที่ติดตามรับชมอิงดาวกันจนจบคลิปขอให้เฮงๆรวยๆค่ะโชคดีมีเงินใช้กันทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ